เพิ่นอยากกินจิโร่ <laughs> อยากกินจิโร่ทอดจิโร่เลยไปปนแน่ว่าซั่นเพราะว่าก็จะออกไปขุดจิโร่มาให้เพิ่นเจอแล้วบ่นี่เห็นบ่ มา โอ้ท้องมันเลย ตัวใหญ่บ่น่ะ โอ้
โอ้หลาย
<laughs>
ไปเท่าดีใจเลยที่ได้มันกิโลเมื่อกิน
เออ
อ่าหลายนะ
อยู่ในเฮือนนะ วันนี้อันนี้
ผลงานผลงานผลงานพี่น้อง
อืมป้า โทษได้ไม่กิโลลายอันนี้
มื้อหน้าไปก็ต้องท้องกันครับ
บ่มาแต่เวียกเลย
เรียบร้อยมุนมาแหละ
เนี่ยได้กินสมใจแล้วแม่เฒ่าเนาะ เออปิดปิดแล้วก็เอาเมื่อเอาเมื่อปนกินแม่เฒ่า ทักทายสบายดีพี่น้อง เบิดสุภูทุกคน เนาะสบายดี มื้อนี้แม่เฒ่าเพิ่นมา มาเล่นน้ำพี่น้องเอ้ยอ่า
เออเออสบายดี
สบายดีพี่น้องเด้อเฒ่า เพิ่นมาเล่นน้ำได้ขี่สามล้อมาเพิ่น ว่าบ่ได้มาเพิ่นขี่สามล้อมา <coughs> นอนอยู่บ่มื้อนี้
บ่ได้นอนเนาะ
ฮะ บ่ได้นอน โอ้ย บ่นอนจังได๋ก็นอนกันจะคืนเจ้าของคืนจะเมื่อเลยอืม เพิ่นให้เพิ่นถาก่อนว่าแต่มื้อแรกเพิ่นสิเมื่อนะให้ให้เพิ่นถาก่อนเพราะว่าก็สิไปหา เพิ่นอยากกินจิโร่ <laughs> อยากกินจิโร่ทอดจิโร่เลยไปปนแน่ว่าซั่นเพราะว่าก็สิออกไปขุดจิโร่มาให้เพิ่นแม่น้อยเพิ่นก็บ่อยู่แล้วก็สะอ้นว่าก็จะไปกับน้องท้องไปขุดอยู่ไอ้สวนหมู่นี่แหละลองไปขุดมาให้เราจักแหลจักสี่ห้าสิบโตก็โอเคแหละเนาะพ่อเนาะพอได้ทอดกิน อ่าตอนนี้น้องท้องเบิ่งล่างหาเสียมอยู่เนาะทาก่อนเด้อ จักหน่อยครับมาไปประมาณครึ่งชั่วโมงนั่นแหละคือสิได้อยู่ดอกมันหลายอยู่บ้านบ่าวตือ
คันมันลายคันมันลายนี่ข้าวเดียวก็ได้ดอก
แม่น แม่นแม่นสิไปพุ่นน่ะสวนเชียวสวนเชียวตือพี่น้องเอ้ยเนาะไปบ้านนี้ท้องแล้วมาท้อง
สองคน
ไปกระดกท้องสองคนถานแล้วไปถานเด้อ
เออเออ
หากินถอดจีรอจังเมื่อบ่ถอดก็เอาเมื่อกินเมื่อปนก็ได้ นะเตรียมแล้วน้องท้องไปหาเสียม อืมหมดแล้วออกไปบ้านกลางโพสี บ้านเชียวตือแล้วพี่น้องเนาะไปไปลุ้นน้ำกัน สิได้หรือบ่ได้เนาะสิขายหนาหรือสิสิสิได้หนา <laughs> หาให้ไปเฒ่ากินอืมท้องไป เอาเครื่องแล้วบ่ เห็นไหม แล้วก็ของบัวบ่บัวบ่ของบัวดิ อืมมามาขึ้นมาขึ้นมารถเอาไป
จ้าปะลุง
ไปไปปิดประตูก่อน ถ่ายแล้วไปถ่ายเด้อ ถ่ายแป๊บนึงโอเคไปบัดนี้พี่น้องอืม ฮอดพี่น้องเอ้ย บ้านสวนของเสี่ยวตือ อืม หนุ่มหน้าด้านหนาว
สบายดี
<laughs> ไป ขุดซอยนาทีเห็นว่าก็ได้ ไม่ข่าวบอกว่าให้ให้ ให้บ่ตื้อขุดซอยเลยว่าซั่น <laughs> เอาหัวของของนะบ่
โอ้ บ่แล้วฮักกะอัน
เออ อยู่กับลูกสาวเลยพี่น้องเอ้ย ไปบัดนี้สิลงมาลุมเลยพี่น้องเอ้ย จะเลยตามเรื่องตัวเด้อ ไปห้องไป บรรยากาศพี่น้องชมบรรยากาศ สวนเพิ่นพี่น้อง สุดยอดเลยเอ้ยบ่เคยเห็นผีบ่ มานี่ก็ได้ <laughs> บ่เคยเห็นผี ใช่งัวตัวขาวตัวไหนตัวขาวเนี่ยตัวนั้นพ่อ ฮะ โอ้ตัวแม่วะน่ะ ตัวแม่บ่ อืม บรรยากาศบ้านสวนพี่น้องเอ้ยคักก็ดีเนี่ยสิลงไปลุมหมดแล้วไปเถอะๆไปไปน้องกันไป ไปเข้า
งัวคือซื้อมาใหม่เจ้า
ฮะ
คือซื้องัวมาใหม่
ซื้อร้านไปไหน ซื้อร้านไปไหน อ่ามะขามป้อมท่องเมื่อเก็บมะขามป้อมเมื่อนี่
ยังเป็นตัวนี้
เป็นยังเป็นท่านใหญ่พี่น้องเอ้ย นี่งัวคนซื้อใหม่พี่น้องสี่ล้านห้าแน่เติบเลย นี่ สี่ล้านห้าเพิ่นว่า บ้านสวนพี่น้องเอ้ยคัก ต้นไม้ ไปลงไปมาเนี่ยไปรอไปมาลอง
พออะไร
เอาเห็นแล้วบ่ จับเอาเร็วๆนี่พี่น้องได้แล้ว โอ้ตื่นตื่นๆขุดสองบาท
เกือบซับ
เออทุเอาใส่บ่พิษขาหรอกต้องจัดการเลย
อย่ามันดี
อืมทมให้เขาเนี่ยทมให้เราเนี่ย เออทมเลย นี่ดิท้องนี่ออกแล้วบ่นี่ นี่นี่ก็แม่นพี่น้องนี่นี่นี่ โอเคผมว่าก็จะขุดก่อนนะพี่น้องเนาะนี่
หลายอยู่เลย
อืม ขุดก่อนพี่น้องเลยเดี๋ยวจะถ่ายคลิปน้ำล้างต่อเนาะนี่ เสียมกันมาคนละดวงอืม เห็นแล้วบ่นี่ดินี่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 เอาท้องขุดก่อน
บ่แม่นค่อยนะ
หืม
บ่แม่นค่ะ
อืมเอา ลอง ฮะพอแล้วตื่นตื่นหนึ่งโอ้พี่น้องเอ้ยนี่บ่หอดคืบ
ตื้นหนึ่ง กดคักแน่
อืม
หน่อยมาขุดนำคือสิคักเนาะ
มาใส่ เออเอาไม่น้อยมากขนาดนี้นี่
เขาเรานมเลือด
เอาถือ ไป
คุณมาก่อน
รอลงไปนี่เดี๋ยวทมไปแล้วเลยอืม โอ้ คืออยู่พี่น้องเอ้ยคืออยู่บ่ขายนาแล้วมื้อนี้
ได้แล้ว
นี่พี่น้ ไป ออกมาเอาอยู่ไกลบ้านดิพี่น้องเอ้ย <coughs> เลยเศร้าปลายเลยพี่น้องเอ้ย เศร้าปลายโตเดี๋ยวแป๊บเดียวเอง โอ เคไปเรื่อยๆพี่น้อง เห็นบ่ เอาขุดเอาขุดเอา หลายขวยบ่โอ้หลายอยู่พี่น้องเอ้ยมันขวยมัน
หอดเลย
ฮะฮอดแล้วกูทองสมบัติฮอดแล้ว ไหนไหน
ใส่
ฮะ นี่ตัวอวดเอาเอายกขึ้นมาเบิ่งให้ บ่ฮักก็ได้ขาเด้อฮักบ่นี่ อ่าไปไปไปเสีย
มันหักเมื่อมันใส่เนี้ยมันดีดมือ
มันดีดมือบ่อืม ไปบ้านนี่ รอลำทางเลยพี่น้องเอ้ยนี่แคบทางนี่ พอท่องท่อง เดี๋ยวมาตัดเอา ไม้อันนี้พี่น้องนี่ ไปเฮ็ดบังคลามพี่น้องพาตัวจะตัดไหลนี่ ขุดรวดขุดรวดขุดรวด นี่ ไฟไฟบ้านพี่น้องเลย นี่ เบิ้งมีลำเป็นเฮ็ดบังคลามพี่น้องเลยคลามเขาใหม่ โอ้ ตัวนี้ใหญ่แล้ว นี่ลำนี่พอดีนี่ ข้าวหลามนี่พี่น้องนี่เป็นบังคลามคักแล้วนี่พอดีเลยลำตัวนี้ต้นนี่นะ โอ้ คักแล้วคักแล้วโอ้สิตัดไหลบ่ คือหกพิลึกพิลึกแท้ นี่ คักแล้วพี่น้องเอ้ยนี่นี่ลำนั่นพอดี ครับ นี่นี่ลำนี่ โอ้คักแล้วคักแล้วคักแล้วไปคุจิรอก่อนจังว่ากันใหม่เรื่องบังคลาม เสียงกาห้อง นี่ มันควายแบบนี้เป็นหูแบบนี้เป็นว่า ออกแล้วบ่ได้พี่น้องเนี่ยนี่นี่ นี่
ผู้ออกแล้วขี้เข็บมันเข้าไปอยู่
นี่นี่หูออกแล้วเขาเป็นหูนะ ไปเลาะไปเรื่อยๆ
ลุงสวย ลุงสวย
แทบน้องเลยพี่น้องเลย นี่ขันควายแบบนี้พี่น้องนี่ ควายแบบไม่ดินอุดจังซี่แปลว่ามีนะพี่น้องนี่นี่ มีคันว่าดินอุดคันว่าเป็นหูเลยบ่มี มาเบิ่งสิจัดการเอง เห็นไหมพี่น้อง นี่ ได้อีกแล้วไป ท้องท้องเอาเดี๋ยวก่อน เห็นบ่ โอ้ท้องมันเว้ย ตัวใหญ่วะน่ะ
เดี๋ยว
นี่ โอ้
เด็กเลย
แม่นบ่ ตัวแม่ตัวหน่อยตัวใหญ่ อืม สามจะได้กินได้พี่น้องเอ้ย ใครในจะขุดง่ายเนาะนี่ นี่ เจอแล้วบ่นี่ เห็นบ่
กี่แตก
ฮะมาดิ ลายคักพี่น้องเอ้ย นี่นี่ไว้นั่งอยู่นี่ ไว้จิรอเลยพี่น้องนี่
น่ะคุยทางหลังกัน
ฮะ ทางไหน มีกันบ่ อ่ะมีก็ควายหนึ่งนี่นี่ มามาเอาคนละควายคนละควาย นำเลยป่ะเนี่ย นะผมว่าจะเอาควายเนี่ย บาทนี่ หันหน้ากลับเลยพี่น้องเลย แต่แล้วแต่ว่าเท่า
ไปเติบนะก็คือเจอ
ใช่
หาสี่สิบหาโต้เลย
ฮะ
ได้หาสิบสี่สิบเลยแหละ
สี่ห้าสิบอยู่บ่
แม่น
โอ้ไปพอแล้วสำนัก บินหัวเลยพี่น้องเลย <laughs> ฮะ
ได้ประวัน
ใช่ โอ้โอ้ไล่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 ประมาณห้าสิบเลยพี่น้องเลย ไปกลับละพี่น้องเลย ก็เลยให้น้องท่อมเอาบักบักขาม ไปใส่แกงน้ำ เด้ ใกล้ๆเลยพี่น้องเลยเพื่อนละ รอท้องทางเนี่ยสามสี่สามสี่คุด รอบหน้ารอบหน้า
ทางนี้บนเขาป่าแล้ว
เออ รอบหน้าชวนไม่หน่อยมาเพิ่นมักอยู่คือจิรอเนี่ยไปท่องเด้อ
นี่จ้ะ
ชวนมาหน่อยแล้วมา ไปบ้านนี่ เออเมื่อได้จักโตเจ้าน่ะ ฮะ
ร้อยปลาย
ได้ลอยไปแม่นบ่รุ่นพี่น้องของเพิ่น โอ้ <laughs> หลายเต๋อของเพิ่นอยู่ได้นี่
พุทธฝากไปเถ่าเงิน
อืม เอาฝากไว้เถ่าเด้อ <laughs> ฝากไว้เถ่า เท่านี้พอฝากอ่ะ
เอ้า
โอ้ยตายท้องเอาความมาโซ่พวกท้องโอ้ยท้องยังหาวอยู่บ่ทันจากเมื่อเลยพี่น้องเอ้ย อืม แต่คุณแท้ๆเท่านั้นบ่ โอ้บรรยากาศสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยบ้านสวน บนคลิปย้อนหลังเพราะว่าเคยมาถ่ายคลิปหลายเทื่ออยู่นี่ เอ้ยเอามาโซ่เบิ่งให้
นี่วะ
โอ้เก่งนี่ขุดเก่งนี่
เก่งเคยเห็น
อืมอายุสามสามสิบสี่ห้าสิบนี่แหละ เอ้ยฮะ
ยังไง กิโล
อืม โซ่ก่อนพี่น้อง โอ้เอเล่ได้พี่น้องเอ้ยเน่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  โอ้หลายเติบอยู่หลายเติบอยู่หลายอยู่สี่ห้าสิบพี่น้องเอ้ย อืมเอาปิดเอาตัวนี้ใส่น้ำ จับใส่ท้องจับใส่อืมเราไปฝากพ่อเฒ่าเราฝากไปเฒ่าขอบใจหลาย ได้บ่สิบตัวนับเบิ่งหั่น <laughs> พ่อบ่ขายหนาพี่น้องเอ้ยแม่เฒ่าถาเดือน <laughs> แม่เฒ่าว่าออกมาอยากกินที่รอแต่ก็เลยจัดให้เพิ่นซะ
จัดไปเพิ่นจิโร่
อืม ผู้เฒ่าเพิ่นมักเด้ เนาะไปมาดิพี่น้องเอ้ยกลับแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็ สองโมงครึ่ง ประมาณประมาณสิฮอดสี่สิบห้าที่ชั่วโมงหนึงลงไป
สิบหกโต
จักโตทอง
ตะกี้นี่
สิบหก
สิบหกตัวโอ้ ไปไปเจอกันอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ นะมาหอดเดือนแล้วพี่น้องเอ้ย ไป <laughs>
สบายดีพี่น้อง
ได้แล้ว
ทอดไม่ค่อยเด้อพุ่นพุ่นพุ่น
ฮะ ก่อน
ทอดลง
ใครใคร
พอตื้อก็ขุดซอย
โอ้ลาย
<laughs>
ไปเท่าดีใจเลยที่ได้มันกิโลเมื่อ
อะไร
เออ
กินกันว่ะ
มันก็กินอยู่ในเฮือนฮะ
อ้าหลาย เออให้เราเอาเอา
โอ
ไปเบอร์ฮะ
เมื่อกิน
้ยได้ลายอะไรอันนี้
ผลงานผลงานผลงานพี่น้องผมแม่
อืมป้า
อ้าว
โทษได้ไม่กิโลลายอะไร
เมื่อดาไปก็ต้องท่องกันพัก
บ่
อืม
เดี๋ยวปากแล้วพอจะปากเลยจะบอกตัวอดเป็นว่าอะไร
จะปากเลยว่า
<laughs> ตัวอดมาท่านตัวอดตัวอดไฟผดมา
เช้าเมื่อยแล้วกินหน่อยอนาทอดชิ้นแห้งเอามากินเด้อ
นะ ลายเติบ นะ อืม
หิวเข่าวเลยฮะกับมาแต่เรียกเนี่ย
อ่า เนี่ยได้กินสมใจแล้วไปเถาเนาะ
เรียบร้อยมุมมาเลย
เออ
เออ
เอออันอันนั้น
ปิดปิดแล้วก็เอาเมื่อ
อันนั้นใส่ขี้
เออ
เอามาปนกินไปเถา
เอ้ยบ่ใส่ขี้แล้วเลยบ่ให้เราบ่บ่เอาเอา
พอได้
เอาเอามาปนเลย
เมื่อสดๆเลย เออเมื่อสดๆโลด
เอามาเก็บไปปนยังไงแจวจะกินน่ะ
ให้เราเมื่อมุมมดนั่นล่ะ
เบิดหันละ
เออ
อืม
โอ้นาอันนี้เพิ่นเอาเขาจะขุดเราเพิ่มขุดน้อยแต่ว่า
โอ้ยก็ไปแป๊บเดียวนะไปเถาเนาะ
โอ้ย เออ
เอาไปแป๊บเดียวหนึ่งนี่แหละ
คือสิหลาย
ลายอะไรอันนี้นะ
นี่ นี่
หลายได้แขกเลย
ต้น
ตื้นๆหนึ่ง
อะไร
ขุดจอกจอกฮอดเลยม่วนคือหยังเนี่ยมันมันบ่ได้
ตื้น มิตรดินสะเอาเอาเสียมสวดเอาเลยเองนะ
เนี่ยบ่
เอาเสียมส่วนก็ยังขึ้นมาแหละ
เอาเสียมสวนส่วนมันดินทราย
แล
เอ้
ว
อ่อน
อเอาแล้ว
อืม
บ่ได้ขุดในป่าแล้วขุดแค่ทางโดดลง
บ่แถวทางนั่นเนาะมันหนักอยู่
อืม ทางลงไปเห็นดิ
เออ
เออเดี๋ยวนี้มันออกมันทางได้เดี๋ยวนี้
อืม
บ่
อืมมันมัน
วันดีใจเลยพี่น้องเอ้ย
นี่แหละ
ก็คือใจ
โอ้ก็แม่นแม่น
ได้แล้ว
แล้ว
ของเรา
เอาเมื่อเนาะ
เรา
แน่นอนเนาะ
คือคือได้
เอาโอเคพี่น้องเอ้ย
เออ
อะไรกับ
บอกขายหน่า
มัดนั่นแหละ
ได้จิรอยไปเถากินแล้ว
เอาไอ้ไอ้
เนาะเอาคลิปนี้ก็จะลาไปก่อนนะพี่น้องเนาะขอบใจทุกแรงทุกเวขอบใจทุกกำลังใจคลิปหน้าเจอกันพี่น้องเอ้ย สบายดีสบายดีบ๊ายบาย
ลบ